ทีนี้วกมาหาเรื่องดิจิตอล ก็ผมขอออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้สนับสนุนหรือคัดค้าน ว่าเงินดิจิตอล ควรจะ กำหนดเป็นนโยบายนำมาใช้หรือไม่นะครับเพราะว่าสังคมแตกเป็นสองฝ่าย เราก็จะวินิจฉัยเฉพาะว่าเรื่องประเด็นที่พระสงฆ์รับแล้วมันจะมีความผิดทำวินัยผิด อันนี้ทางกฎหมายรับได้ไหมเท่านั้นนะครับเราก็จะพูดอยู่ในประเด็นนี้ เงินดิจิตอลก็มันเป็นวิวัฒนาการสมัยใหม่ก็เหมือนกับ ผมมองเห็นว่ามันเป็นตัวการในการแลกปัจจัยสี่สำหรับพระเช่นเดียวกัน เหมือนกับบัตรแลกอาหารเนี่ย เหมือนกับท่านไป ซื้อของมาแล้วห้างร้านเขาให้แต้มสะสมท่านท่านก็ไปแลกเอาสิ่งของ นะครับ หรือ ท่านไปฉันเพล ในร้านที่เขาใช้บัตรแลกอาหารท่านก็ต้องเอาใช้บัตรแลกอาหารเนี่ยนะครับ มีคน ซื้อบัตรแลกอาหารให้ท่าน บอกนี่ให้ท่าน100 บาท แต่บอกว่าจะไม่รับอย่างเนี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็สมัยที่ผมไปเรียนอินเดียเขามีระบบโทเก้น เวลาจะจ่าย ซื้ออาหารเนี่ย ในมหาวิทยาลัยเนี่ย แคนทีนเนี่ย เขาต้องไปซื้อโทเก้นก่อนเป็นเหรียญที่มีรูกลวงๆอ่ะ <laughs> แล้วเอามาแลกอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะครับเงินดิจิตอลก็ลักษณะเดียวกัน ในความเห็นของผมนะครับ ส่วนจะใครจะคัดค้านหรือใครจะสนับสนุนนะครับเรื่องนโยบายเรื่องการเสี่ยงในการที่จะทำให้ประเทศล่มสลายสูญเสียเงินมีการโกงการทุจริตไอ้นั้นเป็นเรื่องของทางฝ่ายบ้านเมืองจะไปว่ากัน นะครับ ผมเป็นกลาง นะครับ ก็เพียงแต่ว่าถ้ามาก็มาให้มาโดยชอบ นะสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ไม่สนับสนุนการโกง หรือคนโกงนะครับ ก็ให้ทำให้แบบบริสุทธิ์ จริงๆ เพราะฉะนั้นถามว่าพระสงฆ์รับเงินดิจิตอลได้ไหม ส่วนตัวผมตอบเลยทันทีละได้สมควรจะได้ นะครับเพราะว่าเป้าหมายเท่าที่ฟังมาก็คือเพื่อที่จะให้เกิดกระแสหมุนเวียน การซื้อขายในตลาด พระสงฆ์ก็เป็นพลเมืองไทยครับโดยเฉพาะพระผู้น้อยอ่ะ ไม่มีโยมอุปถากประจำตัวไม่มีลูกศิษย์อ่ะท่านก็ต้องไปซื้อเอง <laughs> จะห้ามท่านบอกว่าให้ไปซื้อของตลาดไม่ให้เข้าห้างไม่ให้เข้าร้านสะดวกซื้ออย่างนี้มันก็ไม่สมเหตุสมผลไม่เข้ายุคไม่เข้าสมัยนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดหักล้างสิกขาบทที่พระเจ้าบัญญัติไว้นะครับ พระพุทธเจ้าวางหลักไว้ว่า เรียกว่ามหาประเทศสี่เพื่อที่จะอ้าง ในการตัดสินพระธรรมวินัยนะพระวินัยปิฎก มหาวรรค นะครับก็ไปท่านผู้รู้ก็ไปศึกษา ค้นคว้าผมก็ศึกษาตามโอกาสที่ผมสะดวก ในตามประเด็นที่ผมสนใจนะครับก็เอามาเล่าต่อว่า มหาประเทศสี่คืออะไร พระเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งใดที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติไว้ ว่า ไม่ควร คือ บัญญัติห้ามไว้นั่นเนี่ย แต่ในอนาคตเนี่ย มันอาจจะมีสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ มันไปเข้ากับสิ่งที่ไม่ควร ก็ให้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรเป็นสิ่งที่ห้ามผิดวินัย นี่ข้อที่หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างอะไรล่ะ เช่นห้ามไม่ให้ดื่มสุราห้ามยาเสพติดอย่างเนี้ย สมัยพระเจ้าไม่มีฝิ่นไม่มีกัญชา ก็ไอ้สิ่งเนี้ยมันเข้ากับสิ่งที่พระองค์ห้ามไว้มันก็ต้องถือว่าไม่ควร นี่เป็นต้น ข้อที่สอง สิ่งใดที่พระองค์ไม่ได้บัญญัติห้ามไว้ว่า ไม่ควร แต่มันไปเข้ากับสิ่งที่ควร ในอนาคตมันอาจจะมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาใหม่แล้วมันไปเข้ากับสิ่งที่ควร ก็ให้ถือว่าควร ผมจะยกตัวอย่างอะไรอ่ะ เอาง่ายๆเลย อย่างไง ทอดกฐินเนี่ยใกล้หน้าทอดกฐินแล้ว ต้องไป เก็บผ้าจากป่าช้ามาเอามาเย็บมาอะไรมาถวายเป็นผ้ากฐิน แต่ปัจจุบันนี่ไม่ทำอย่างนั้นแหละก็ไปซื้อผ้าจีวรสำเร็จรูปผ้าไตรสำเร็จรูป มาถวาย มันก็เข้ากับสิ่งที่ควรเนี่ย พุทธเจ้าบอกว่าห้ามไม่ไปซื้อของในตลาดมาทำกฐินนะท่านก็ไม่ได้ห้ามไว้เพราะว่าในอนาคตมันอาจจะมี ตลาดขายอย่างเงี้ย นะมันเข้ากับสิ่งที่ควรก็ถือว่าควร นะครับ นี่ข้อที่สอง ครับจะเห็นบรรยากาศว่าวันนี้วันพระมีอุบาสกอุบาสิกาที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทำลงพระพุทธศาสนาด้วยการมากราบมาไหว้มาโบสถ์มา ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย ข้อที่สาม สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้ว่าควร หรืออนุญาตให้ทำ แต่ในอนาคตมันอาจจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ มันไปเข้ากับสิ่งที่ไม่ควร คำว่าไม่ควรนี่คืออะไรครับที่พูดมาเนี่ยไม่ควรคือแก่สมณะสารูป แก่ความเป็นเพศสมณะสมณะสารูปอะพระควรจะทำยังไงยังไงเนี่ยบางทีมันก็คำว่าสมณะสารูปมันก็อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วยนะครับ ในปัจจุบันนี่ คนในปัจจุบันนี่ยอมรับไม่ได้ว่าพระไปขับรถยนต์เนี่ย แล้วไปเกิดไปชนชาวบ้านตายทรัพย์สินเขาเสียหายอย่างเงี้ยเกิดอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ย ในสมัยพุทธกาลไม่มีรถยนต์ให้ขับ ท่านก็ไม่ได้บัญญัติบอกว่าอนุญาตให้ขับรถได้นะ แต่ว่ามันมาเข้ากับในอนาคต 2,600 ปีแล้วถึงมาเกิดมีรถยนต์ พระไปขับ มันก็ไม่เหมาะแก่สมณะสารูป ไม่ควรนะ แต่ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงค่านิยมเป็นยังไงก็ไม่ทราบนะครับ ก็ เพียงแต่ยกตัวอย่างให้ ท่าน ได้เห็นและได้เข้าใจในการวินิจฉัย ส่วนรายละเอียดการวินิจฉัยถูกต้อง นะตรงประเด็นหรือไม่ก็ฝากประเด็นให้ท่านผู้รู้ทั้งหลายหรือท่านที่สนใจได้ไปศึกษาต่อ และข้อที่ 4 มหาประเทศ ข้อที่ 4คำว่ามหาประเทศก็คือข้ออ้าง หลักการใหญ่ ในการที่จะตัดสินพระธรรมวินัยเนี่ยมหาก็คือใหญ่ประเทศก็คือข้ออ้าง นะ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าไม่ ได้บัญญัติหรือไม่อนุญาตไว้ ว่าควร แต่มันเข้ากับสิ่งที่ควร ก็ถือว่าควร จะยกตัวอย่างอะไรดี ผมก็ยกง่ายๆนะผมว่าเงินดิจิตอลเนี่ยมันก็ควรน่ะ <laughs> ในสมัยพระพุทธเจ้ามันไม่มีเงินดิจิตอลนะครับ ถ้าไม่เข้าข้อ4ก็เข้าข้อ2อ่ะเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับ ปัจจัยในการเป็นสื่อกลางในการแลกเอาอาหารแลกเอาปัจจัย4นะ เป็นตัวกลางเป็นเครื่องมือในการที่จะแลกเอาปัจจัย4เพื่อความสะดวกในการดำรงสมณเพศของท่านก็คือปัจจัย4ก็คือ ยารักษาโรคอาหารบิณฑบาต เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ที่อยู่อาศัยกุฏิวิหารนะครับอาจจะสลับข้อหน่อยเพราะว่า สึกมานานแล้ว <laughs> ก็ขออภัยด้วยแต่ว่าเรื่องสาระก็คือ4ข้อนี่แหละ ดังนั้นในข้อที่4นี้ก็ เงิน ดิจิตอล ก็น่าจะเข้าข้อที่4ก็คือมันเข้ากับสิ่งที่ควรนะครับเป็นเพียงตัวการในการแลกปัจจัย4ของพระสงฆ์ ส่วนรัฐบาลจะแจกหรือไม่นั้นน่ะ ผมไม่ทราบ แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ย จะให้เงินนี้มาหมุนเวียนในตลาด พระก็สามารถช่วยได้ <laughs> พูดแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอ อธิบายตอบข้อข้องใจของสาธุชนทั้งหลายนะครับก็นำไปพิจารณานี่เป็นความเห็นส่วนตัวของกระผม นะครับขอกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการเจ้าคณะผู้ปกครองพระภิกษุสงฆ์สามเณรและชาวพุทธทั่วประเทศครับสวัสดีครับ